สวีรัตสวัสดีครับผมมื้อนี้พบกันแล้วครับผมอยู่สวนสุขใจครับผม มื้อนี้สิมา พาพี่น้องมาเบิ่งครับว่าผมสิพาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้ครับไปเบิ่งเลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมสิเฮ็ดครับมื้อนี้ครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สิปลูกต้นไม้ครับ สิปลูกต้นย่างครับ ต้นย่างเพื่อสิ เพื่อได้กินเห็ดครับ ปลูกต้นย่างมันกินเห็ดครับต้นหนึ่ง ขึ้นแล้วครับนี่ ต้นหนึ่งขึ้นบักใหญ่นะเห็นบ่ นี่ นี่ครับพี่น้อง มาครับ ต้นหนึ่งขึ้นใหญ่แล้ว กล่องเงาใหญ่แล้วต้นหนึ่ง นี่เนาะ ต้นหนึ่งเงาใหญ่แล้วอีกต้นหนึ่งครับปุ่นที่ทางปุ่นครับ ต้นหนึ่งอยู่ทางปุ่น ผมก็กำลัง สิเตรียมหลุมแล้วครับ เตรียมหลุมเตรียม พื้นที่ตัดหญ้าแล้ว ตัดหญ้าพึ่งแล้ว ตัดหญ้าพึ่งแล้ว ก็จะปลูกประมาณแถวๆนี้นะครับนี่นี่ต้นหนึ่งครับนี่ ต้นหนึ่งก็กำลังขึ้นครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ต้นหนึ่งก็กำลังขึ้นสูงครับ ก็จะปลูกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอ ผู้ตัดสินใจมาก่อนครับผม ครับเฮาก็ได้ ขุดหลุมเรียบร้อยครับแล้วก็ วางต้นไม้ วางต้นไม้ ไว้น้ำหลุมแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับต้นหนึ่ง ปลูกแซมๆต้นบักนาวไปเลยนะครับ แซมต้นบักนาวไป นะครับ นะ ปลูกแซมๆต้นบักนาวไปครับ นะครับ เอาปลูกแซมต้นบักนาวไปครับต้นย่างครับ นี่ครับ ต้นบักนาวก็ต้นย่างไงผมก็จังที่ค่อยตัดออกครับ ปลูกจังๆไปต้นงามต้นนี้ไงครับ นี่ก็ต้นแดงครับ ขึ้นแล้วงามเลย นี่ครับนี่ครับ ต้นหนึ่ง กะงามอยู่ สวยงามอยู่ต้นนี้ นี่ก็ปลูกเรียบร้อยครับนี่แหละครับต้นไม้ต้นย่างที่ผมปลูกครับ ปลูกเรียบร้อยครับ คำเนี้ยจะน้อยครับ คำเนี้ยปลูกแล้วก็คำพอดี นะครับ เจ็ดต้นครับ เจ็ดต้นครับ เจ็ดต้น ปลูกเจ็ดต้นครับเพื่อ อาศัยว่าจะเป็นป่าครับป่าเห็ด ว่าสั่นอ่านกิน อ่านกินเห็ดใกล้บ้าน นะครับ นี่ครับ ต้นหนึ่ง ปลูกอยู่ใน ป่าบักนาวเลย ปลูกอยู่ในบักนาวเลยครับ นี่ครับ มาครับ ปลูกอยู่ในบักนาวเลย ปลูกเห็นเห็นกันจะๆเลย นี่ครับ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ มาลุ้นกันว่ามันติดบ่ติดเนาะครับเนาะ นี่ นะครับ กับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมนะครับเด้อกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ โอเคครับสวัสดีครับ